สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกศิษย์หลวงพ่อถนอมสันตจิตโต ในกลุ่มนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มา วันพระนะครับ วันพระก็ เดี๋ยว พามาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ พอดี เข้ามาในห้องพระนะครับ ก็เลย ไม่ได้ ถ่ายคลิปไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม บ่อยมากนะครับ ช่วงนี้ก็ มีภารกิจเยอะค่อนข้างที่จะ มีงานเยอะนะครับ ก็ เลยได้โอกาสวันนี้นะครับมา เข้ามา สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็มา เจอวัตถุมงคลนะครับ ชุดหนึ่งก็ จะพามาชมนะครับวันนี้ ก็ เป็นวัตถุมงคล ของผมนะครับ ที่ขอสร้างทั้งหมด3รุ่นนะครับ ขอหลวงพ่อขอความเมตตานะครับ เพื่อที่หาปัจจัยช่วยท่านในงานไหว้ครู เพื่อสมทบค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้ง3รุ่นนะครับ เป็นเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายในงานไหว้ครูนะครับ ก็เป็นของที่ระลึกนะครับเนาะก็ท่านไหนที่ได้ร่วมบุญก็อนุโมทนาบุญ ด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ทั้ง3รุ่น3ปี ปีละรุ่นนะครับ มาดูนะครับเป็นยังไง ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ได้บูชาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ละนานแล้วครับ อยู่ในถุงก็ยังไม่ได้ดูไม่ได้อันนี้เลยนะครับ ก็ คือเป็นชุดที่ พี่น้องได้ร่วมบุญไปแล้วก็ เปิดให้บูชากลับคืนมานะครับ ก็มีโอกาสได้บูชากลับคืนเข้ามานะครับ ของ ส่วนตัวของผมก็พอมีนะครับ พอมีบูชานะครับ ก็เปิดว่าบูชากลับคืนมาก็เพื่อที่ช่วยเหลือพี่น้องบางท่านอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินใช้อะไรต่างๆครับ นะครับนี่ก็คือเป็นเดี๋ยวผมจะเรียงก่อนนะครับ อันนี้ก็คือรุ่นหนึ่ง ของผมนะครับ รุ่นหนึ่งของผมที่ผมขอสร้างก็คือ เป็นรุ่นชื่อรุ่นว่าเศรษฐีมหาเฮงครับ เป็น พระปิดตานะครับ แต่ในรุ่นนี้รุ่นหนึ่งก็มีหลายรายการนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น เหรียญตะกั่วนะครับเหรียญตะกั่วหล่อตะกั่ว แล้วก็ ตะกรุดแจกนะครับตะกรุดแจกแล้วก็ ก็มีพระปิดตานะครับเป็นหลักๆนะครับ แล้วก็มีปิดตาแจกทานนะครับเนาะแล้วก็ลูกอม นั้นก็จะให้บูชา ในชุดนี้จะเป็น <coughs> ลูกอมที่ให้บูชานะครับ เป็นหัวเชื้อมวลสาร ลูกละ100 บาท ลูกละ99 บาทนะครับตอนที่จองนะครับ ก็ ยังพอมีเหลือเยอะนะครับเนาะไม่ส่วนมากก็ไม่มีใครที่ ได้จองเยอะนะครับนะในส่วนลูกอมก็ส่วนมากจะไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่1ครับเป็นพระปิดตานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างใน เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ก็เป็น วันนี้ก็จะคิดว่าจะมาไม่ยาวนะครับจะคลิปจะมาไม่ยาว ก็จะเป็นพระปิดตานี่ก็จะเป็นตะกรุด ทองแดงครับ ทั้งหมดจะมี พระปิดตาจะมีทั้งหมด ตะกรุด3แบบเป็นตะกรุดทองคำ นำเลิกนะครับนั่นก็จะเป็นไม่ได้เปิดให้บูชานะครับ สำหรับผู้อุปถัมภ์สร้างนะครับพระปิดตาตะกรุดทองคำ แล้วก็จะมี ปิดทองคำปิดแผ่นทองคำข้างหน้านะครับเนาะ แล้วก็ ตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินเปิดให้จองตะกรุดทองแดงเปิดให้จองครับอันนี้เป็นตะกรุดทองแดงองค์นี้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูมวลสารครับ ก็มวลสารก็จะคะกันไปนะครับเนาะในชุดหนึ่งในการผสมก็จะ ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราทำเองเนาะคนเดียว แล้วก็ การผสมเนี่ยก็จะมีมวลสารเป็นหลายหลายอย่างมากนะครับเยอะมากเลยบางทีก็จะหนักไปทางแร่บางทีก็จะหนักไปทางว่าน บางทีก็จะหนักไปมวลสารนะครับมวลสาร บางองค์ก็เจอสายสิญจน์อย่างเงี้ยครับ บางเจอก็จะเป็นว่านองค์นี้เป็นว่านนะครับดูผงว่าน ถ้าองค์ไหนเป็นแร่ก็จะมีเนื้อผุดขึ้นมานะครับลองส่องดูนะครับ อาจจะไม่ซูมเท่าไหร่นะครับเนาะ เพราะว่ากล้องเราก็กล้องธรรมดานะครับ นั่นนะครับ นี่เป็นเม็ดมวลเป็นเม็ดว่านนะครับ บางทีก็มีมวลสารผุดขึ้นมาก็มีนะครับบางที นี่เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ด้านหลังก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ มี เม็ดพระธาตุนะครับ ที่ <coughs> หลวงพ่อเมตตาให้ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อมวลสารครับ ซึ่งที่แรกเรากด พระน้ำเลิกนะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะเราใช้เนื้อมวลสารนี้เลยนะครับทีนี้เนื้อมวลสารนี้ ติดพิมพ์ติดบล็อกนะครับ ปั๊มยากนะครับ ก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่ครับ หลังจากที่ปั๊ม9องค์นำเลิก เสร็จแล้วก็มาผสมมวลสารใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ ปั๊มได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มตัวประสานเข้าไปนะครับ แล้วก็นำหัวเชื้อเนี่ย มา แปะไว้ข้างหลังนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือหัวเชื้อมวลสารนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดเงินนะครับ แล้วก็จะมีเลขกำกับโค้ดนะครับด้านหลัง นี่นะครับ แล้วก็ ทำภาษาบ้านๆนะครับเนาะทำเขาเรียกว่ายังไงพระทำเองนะครับเนาะ นี่เป็นโค้ดเฮงนะครับ เลขกระตอกอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ลองดูนะครับ นี่170นะครับ แต่มวลสารนี่ผมว่า เป็นมวลสารที่เป็นมงคลเยอะเยอะมากนะครับ รุ่นนี้จะหนักไปทางมวลสารเมตตานะครับ เป็นว่านเป็นอะไรเมตตานะครับ ก็จะมีทั้งหมด ตะกรุด3แบบนะครับ แล้วก็จะมีรองพิมพ์อยู่ประมาณ5องค์นะครับ รุ่นนี้ก็สร้างอยู่ประมาณทั้งหมด นะครับพระปิตาก็จะประมาณ ขอสร้าง999องค์ ก็จะเกินตรงที่ รองพิมพ์นี่แหละครับ ประมาณก็จะประมาณพันกว่าองค์พันนิดๆนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นพระปิตาเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นแรกนะครับ เศรษฐีมหาเฮงนะครับ ที่เลือกงานไหว้ครูปี 2566 โอ้ย นะครับ นี่มาดูองค์ที่2นะครับ เป็นยังไงบ้าง ตะกรุดทองแดงเหมือนกันครับ นะครับ นี่ก็เป็นตะกรุดทองแดง ว่าจะไม่ยาวคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าเป็นยังไงครับ โอ้โหด้านหน้านี่ครับเห็นไหมครับมวลสารผุดนะครับ มวลสารผุดขึ้นมาในเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย นี่แหละคือแร่นะครับ เป็นแร่จาก ถ้ำจาก แร่จากธรรมชาตินะครับ เป็นเขาเรียกแร่มงคลนะครับเนาะ ก็ได้มาด้วย ความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือก็ พี่น้องหลายๆท่านนะครับ ฝากมาเป็นมวลสารนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราหาเองด้วยนะครับเนาะ แล้วก็เป็นผงมวลสารผงมงคลของหลวงพ่อก็เยอะแยะนะครับ เนี่ยมันไม่ซูมนะครับกล้อง เนี่ยก็ดูประมาณนี้นะครับเนี่ยเนื้อจะผุดขึ้นมาเลยครับ ผุดขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็ยังกลัวอยู่ว่าอนาคตมัน เนื้อพระจะแตกระเบิดหรือเปล่า ขนาดนี้นี่ลดลงมาแล้วนะครับลดมวลสารลงมาแล้วเอาหัวเชื้อมาแปะด้านหลังแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ผุดขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ ไม่ซูมกล้องไม่ใช่ไม่ได้ เราซูมโทรศัพท์เอา นี่นะครับ เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตะกรุดทองแดงเหมือนกัน มีเม็ดเงินมีเกศา มีมวลสารหัวเชื้อมวลสารแล้วก็เลขโค้ดกำกับ มีเม็ดพระธาตุ นะครับ แต่องค์นี้เนื้อผุดครับผุดขึ้นมาเลยนะครับ รุ่นที่1นะครับ ต่อมาเป็นรุ่นที่2ครับ นะครับ รุ่นที่2ก็จะเป็น รุ่นที่2ก็มีหลายรายการนะครับเนาะแต่ว่าเอาอันนี้เราเป็นรายการล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนี่ก็คือ <coughs> เป็นรุ่นเศรษฐีบูชาครูนะครับ นี่นะครับเศรษฐีบูชาครู มองเห็นไหมครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตที่สร้างทั้งหมดนะครับเป็นทั้งรุ่น เป็นตัวอย่างจากโรงงานแล้วก็รุ่น บูชาครู108 108หมายความว่าถวายหลวงพ่อไปนะครับเพราะรุ่นนั้นเป็นโรงงานที่1อันนี้เป็นโรงงานที่2ครับ โรงงานที่1ก็เลยไม่ได้ให้จองเพราะว่าเหมือน <coughs> ออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ <coughs> ได้แค่108องค์ก็เลย ได้ความบังเอิญถวายหลวงพ่อไปแล้วนะครับ น่าจะแจกหมด ส่วน โรงงานที่2นะครับตอนนี้ก็คือเป็น อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ตะกรุดทองคำตะกรุดทองแดงตะกรุดเงินรวมแล้วนะในส่วนของ การสร้างนะครับ ทั้งหมดเนาะทั้งจองและไม่จองนะครับ สร้างได้แค่501องค์นะครับ1องค์1องค์ก็คือ1เป็นองค์ตัวอย่างของโรงงานที่1นะครับ อันนั้นก็จะไม่มี มันก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็จะไม่มี อันนี้นะครับ ไม่มี <coughs> เม็ดเงินไม่มีอะไรตรงนะครับตรงนี้ อันนี้นะครับเป็นรายการจองนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการลงยาแบบ เพิ่ม พู่กันนะครับ เพิ่มสีพู่กันนะครับ เป็นฉากทองก็คลาสสิกนะครับเนาะเป็น handmade นะครับงาน handmade ก็ไม่ใช่ ลงยาไม่ใช่ล็อกเก็ตรุ่นใหม่ที่เป็น ฟิล์มคอมนะครับ นี่ก็จะเป็นมวลสารนี่สุดยอดนะครับรุ่นนี้ นะครับ แล้วก็ยัง ทำแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นทองมาปิดข้างหลังด้วยนะครับ ยากสุดเลยครับตรงนี้ ต้องลงรักนะครับปิดทองรักก็ทาเยอะไม่ได้นะครับเยิ้มอีกนะฮะ เม็ดเงินนะครับมีโค้ด2โค้ดรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ตะกรุดนี้เป็นโค้ดตอกนะครับ ตะกรุดเป็นโค้ดตอกรุ่นนี้ แล้วก็มีเกศานะครับ ผ้ากาบนะครับ ของหลวงพ่อ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุด ทองแดงนะครับ นี่พอดีเดี๋ยวให้ดูตะกรุดทองคำมีพอดีเห็นพอดี ตะกรุดทองคำก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นทรงนี้ ตะกรุดทองคำจะแยกไปนะครับก็จะเป็นแผ่นเงินนะครับเพราะว่า มีทองคำแล้วก็เลยแปะข้างบนเป็นแผ่นเงิน แผ่นเงินก็เงินแท้นะครับ ทองคำก็ทองคำแท้นะครับอย่างดี เป็นทองคำเปลวอย่างดีนะครับ นี่นะครับดูมวลสารรีบระยิบระยับเลยนะครับ อยากส่องกล้องได้มากเลย มีทั้งแร่มีทั้ง พลอยมีทั้งพลอยมีทั้งอะไรเยอะแยะเลยครับ มันส่องไม่ได้ครับเอาซูมเอาแบบนี้ดีกว่า นี่นะครับตะกรุดทองคำนะครับมีทั้งหมด9องค์ก็ เป็นชุดอุปถัมภ์สร้างเหมือนกันครับไม่ได้เปิดให้จองนะครับ นะฮะ ตะกรุดทองคำนี้จะมี ด้านในนี้จะเป็นก้านธูปนะครับ ก้านธูปนะครับ เพราะว่าตะกรุดเนี่ยทองคำจะอ่อนจะนิ่มก็เลย ใส่ก้านธูปไปด้วยนะครับดูคำมวลสารผุดขึ้นมา แล้วก็มีแค่9องค์ด้วยนะครับแบบนี้ ข้างหน้าเหมือนกันครับ ที่เราหงายขึ้นนี่เพราะว่าเดี๋ยว กลัวแผ่นเงินจะหลุดแผ่นทองจะหลุดนะครับ นี่ โอ้ เลข9ด้วยองค์นี้ โอ้สุดยอดนะครับ สำหรับผู้อุปถัมภ์สร้างจัดแค่3ชุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะที่เหลือก็ ถวายผู้ร่วม ถวายมวลสารถวายหลวงพ่อถวายคือมี9องค์เองนะครับที่เหลือก็ผมได้บูชาเก็บไว้ไม่กี่องค์นะครับ อันนี้ก็เป็นรายการอุปถัมภ์ปิดไม่ได้ นะครับ นี่เป็นชุดตะกรุดทองคำของรุ่นที่2นะครับ รุ่นที่2ก็มีหลายรายการนะครับเนาะ มี ให้บูชาทำไว้ก็จะเป็น เม็ดประคำนะครับเม็ดประคำ บูชาครูนะครับอันนั้นก็ ด้วยความ จิตหนึ่งนึกไปนึกมายังไงไม่แน่ใจว่าต้องเอาเข้าพิธีครบ3อย่างน้อย3ปีนะจิตมันนึกไปนั้นครับก็เลยไม่ได้ให้บูชาเลยนะครับ ก็เลยทำไว้ ตอนนี้ก็จะครบปีนี้นะครับเป็นปีที่3แล้วนะครับก็ เข้าพิธีก่อนนะครับ แล้วก็จะมี รุ่นนี้จะมีลูกอมนะครับมวลสารที่ผสมแล้วเหลืออยู่ประมาณ อันนั้นเอาไว้แจกทานก็40กว่าลูกนะครับ ก็ถือว่ามวลสารดีนะครับเนาะในชุดนี้เข้มข้นเลยเป็นมวลสารเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าจะเป็นผงแร่ผงอาถรรพ์อะไรเยอะนะครับ เพราะถือว่าเป็นชุดที่เอาไว้เป็นชื่อที่ว่าบูชาครูนะครับบูชาครูก็ ต้องครบทุกอย่างนะครับเกือบจะครบทุกอย่างเนาะที่เรามีนะครับนะอาจจะไม่ครบทุกอย่างที่เขาทำกันนะครับแต่ว่า เป็นครบทุกอย่างที่เรามีนะครับ นี่เดี๋ยว ถ้าไงดูชื่อรุ่นแล้วก็ไปดูในรายการนะครับมันที่ใบรายการในกลุ่มแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะอยู่ในใบรายการนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่3รุ่นปีล่าสุดนะครับปี68นะครับ ก็ได้ร่วม สมทบนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างทั้งหมด ล็อกเก็ตนะครับ501องค์ อันนี้เยอะหน่อยอันนี้ รวมปิดตาอย่างเดียวนะครับอันนี้ปิดตาอย่างเดียวก็ประมาณพันองค์พันนิดๆนะครับเพราะว่าเราขอสร้าง999มันก็จะมี ลองพิมพ์นะครับประมาณ5องค์ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดเป็นรุ่นที่น้อยลงไปอีกครับน้อยลงไปจาก1 2 3น้อยลงไปอีกนะครับเนาะอันนี้หลัก10หลักร้อยเองนะครับ นะครับอันนี้เป็นรายการที่1นี่ครับก็คือเป็นรอยองค์นะครับรอยองค์ที่แกะจากงอช้างนะครับ เนาะ อันนี้รายการที่ รุ่นที่3นะครับรายการที่1เนี่ย มาสร้าง ตามทุนตามจองนะครับเนาะ อุดทองคำ อุดมวลอุดตะกรุดทองคำจานมือหลวงพ่อ นะครับแล้วก็ <coughs> อุดมวลสารเข้าไปในนี้นะครับเลขกำกับแล้วก็จะมีอุดแก่นไม้พยุงดำๆตรงนี้นะครับ อุดปิดเข้าไปอีกนะครับแล้วก็หยอดกาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอยองค์สูงประมาณ3เซนนะครับ สูงเท่ากันนะครับ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลยอยู่ประมาณ 2.5 ใช่หรือเปล่า ประมาณนั้นครับเนาะอันนี้3เซน อันนี้รอยองค์หลวงพ่อนะครับ รุ่นที่3นะครับชื่อรุ่นว่าเศรษฐีก้าวหน้า นะเป็นที่เลือกงานไหว้ครูเหมือนกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีอีกอันนึงก็คือล็อกเก็ตแล้วก็ปลัดขิก งอแกะเหมือนกันนะครับเนาะอันนั้นไม่ได้หยิบมานะครับ อันนี้ก็จะมีล็อกเก็ตอีกส่วนหนึ่งนะครับ ล็อกเก็ตนี่ก็สร้างตามทุนนะครับได้เสียดายมากเลยครับได้ สร้างได้109องค์109ชิ้นนะครับ มวลสารก็จะเป็นมวลสาร ผงพุทธคุณนะครับ ไปทาง ผงสีขาวนะครับ แล้วก็มีมวลสารของรุ่น1รุ่น2นะครับ ใส่ไว้ข้างในตรงกลางนะครับ แล้วก็เอามวลสารที่เป็นผงพุทธคุณสีขาวนี่ กดทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ก็จะได้ก็คือได้ครบนะครับเนาะ แล้วก็มีโค้ดปั๊มหมึกนะครับนะเป็นโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดตอกนี่ครับเนาะแต่ว่าเราเอามา กดใส่หมึกแล้วก็ปั๊มลงไปนะครับ แล้วก็มีโค้ดตัว ทอถุงนะครับ เป็นอักขระขอมทอถุงเนี่ย ใช้รุ่นนี้ก็จะใช้โค้ดนี้นะครับ เม็ดเงินนะเม็ดเงินเหมือนกัน ทุกรุ่นผมจะมีเม็ดเงินนะครับ เพราะว่า ผมถือว่าทำอะไรก็จะได้มีเม็ดเงินนะครับ มีเม็ดเงินติดตัวนะครับ มีเงินติดตัว นะครับ อันนี้เป็น ล็อกเก็ตนะครับ ฟิล์มคอมนะครับนี่จะเหมือนจริงเหมือนจากภาพเราเลยนะครับ เหมือนจากต้นแบบเป็นยังไงมายังไงไปงั้นเลยนะครับเนาะชัดเจนครบนะครับเนาะ แล้วก็เป็นระบบเทคโนโลยีของการทำล็อกเก็ตของเขานะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ แบบใหม่เขา อันนี้ก็สร้างเสียดายนะครับ สร้างได้น้อย109องค์นะครับ ก็คนที่ร่วมบุญร่วมจองก็ไม่เยอะนะครับ ก็ยังเหลืออยู่กับผมเนี่ยทุกรุ่นนะครับ1 2 3นี่ เหลือพอเยอะเหลือเยอะอยู่นะครับนะ1 1 2 3นี่ อันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็เหลือเยอะ อันนี้สร้างไม่เยอะก็ยังพอมีนะครับเนาะ ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเนาะวันนี้ก็ มาถ่ายเรียวๆเลยนะครับเนาะ ถ่ายเรียวๆนะครับ มาโดย ไม่ได้ ตั้งไม่ได้เตรียมอะไรมากนะครับ ก็พอดีหยิบพระชุดนี้นะครับ ในถุงมาแล้วก็นึก ทำคลิปวันนี้ว่าจะทำสั้นๆ นี่ก็โอ้ ไป20 นาทีแล้วนะไม่เป็นไรนะครับเนาะฝาก ไว้เผยแพร่บารมี หลวงพ่อถนอมสันตจิตโตวัดทุ่งหินโคนจังหวัดสระแก้วนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา พ่อครูของผมนะครับ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาท ผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวที่ดีๆนะครับคำสอนที่ดีแล้วก็ มอบ หลักวิชาให้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะถือว่า ท่านมีความเมตตาสูงนะครับเนาะ นะ ถึงท่านจะอาจจะไม่ค่อย สนิทหรือว่าไม่อยากจะเปิดตัวนะครับ ส่วนมากท่านก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับเนาะเป็น สมถะนะครับ ไม่ค่อยยุ่งกับ ญาติโยมเท่าไหร่นะแต่ถ้าส่วนมากญาติโยมเดือดร้อนมาท่านก็จะรู้นะครับ ท่านก็จะรู้เป็น ลายไหนเป็นลายไหนนะครับเนาะอ่ะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ ขอทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เจริญก้าวหน้าเป็นเศรษฐีก้าวหน้ากันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ